สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกับผมบ่าวสยามอีกเช่นเคยครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนค่ำๆ ยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ กกจากครัวหลังบ้านนี่ก็ครับผม มื้อนี้บรรยากาศข้างหลังพี่น้อง ฮ้อนคือเก่าล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา วันนี้บ่าวสยามได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องเก่าผมมื้อนี้ จักเอิ้นหยังพี่น้องเด้อ เอิ้นตามเพิ่น ไข่ทองคำพี่น้อง นี่สดๆ เลยนะ มึงแน่พี่น้องเนาะ จะเห็นว่าเห็นเนาะ มึงแน่ ไข่ทองคำพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อครับผม ไปกินแต่ไข่ฮ่างฮังพี่น้อง ไข่ฮ่างฮังบ้านเฮานั่นแหละ มาพี่น้องมา ลองเบิ่งครับผม โอ้ น้ำจิ้มสดๆ เลยนะ รสชาติคล้ายๆ ฮ่างฮังบ้านเฮาอะพี่น้อง ออกมันๆ พี่น้อง มันๆ หอมๆ อีกบ่กี่มื้อก็หยุดแล้วพี่น้องเด้อ กลับบ้านสงกรานต์พี่น้อง นี่ก็ขอให้ขับรถอย่างระมัดระวังกัน เดินทางปลอดภัยสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งไปทั้งกลับครับผม แซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้อง เอามาก็ได้ สดๆเลย ถ้าเป็นไข่โตจะเป็นอีกแบบนึงเด้อพี่น้องเด้อรสชาติ เที่ยวแรกของบ่าวสยามพี่น้องแซ่บคือเก่า หอม ออกมันๆ นี่ข้างในเป็นแบบนี้พี่น้อง ผักมันเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ซื้อมาดอก ซื้อมายามใดกินหมดจักเทื่อ บ่าวสยามอะไร กินผักบ่ค่อยเก่งนะพี่น้อง มันซื้อมาหลายโพดเด้อเว้ย สุดๆเลย แซ่บนะ บรรยากาศช่วงนี้ก็หนาว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวฝนตก มื้อหนึ่งสามฤดูพี่น้อง เดี๋ยวคนที่ว่าน้องขอเป็ดพะโล้มา เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับผม มื้อนี้ร้านเพิ่นบ่มาพี่น้อง จัดให้แซ่บๆคือเก่าครับ ต้องหาร้านที่มันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บ่แซ่บก็กินบ่ค่อย บอกตามตรงเลย มันบ่ คือยังไงอะ บ่ถูกปากพี่น้อง ไปกินทั้งทีก็กินมันแซ่บ สุดๆเลยนะ ดูน้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มแซ่บๆ ย่อยหยาดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ไปพี่น้องเบิ่งครับ มาพี่น้องมา โอ้ แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง กับบรรยากาศหลังบ้านคือเก่าพี่น้อง บ่มีลมเลยมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มิดซีรีส์พี่น้อง เอา จั่งใดบ่าวสยามขอขอบคุณ ขอบคุณสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้เกียรติติดตามบ่าวสยาม คอยเติมแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวสยามด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ก็ฝากแฟนเพจอ้ายสยามพาแดกพี่น้อง แล้วก็แอปดำต่อต่อ ติ๊กต็อกเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปให้กำลังเชียร์แรงใจกันได้ครับผม มื้อนี้ก็เป็นไข่ทองคำเด้อพี่น้องเด้อ ก็แซ่บคือเก่าครับผม กับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ เผ็ดแซ่บ เอา แล้วก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าแล้วครับผม สวัสดีครับ